กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden อีกแล้วตามเคยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า ได้อาหารเมนูแซ่บๆ มานั่งโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มื้อใดบ่ได้มานั่งโชว์ให้มันก็นอนบ่หลับอีกตามเคยนะจ๊ะเนาะ ยำไส้หมูตันและก็กระเพาะหมูแซ่บๆ จ้ะทุกคนจ้า ต้มเปื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ้า แวะมาซดโกกๆ นำกันนะจ๊ะเนาะ ซิมไปนำกันนะจ๊ะเนาะ กับผักสดๆ หลังบ้านอีกตามเคยนะจ๊ะเนาะ ไปเก็บมาหว่างใดนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะทุกคนจ้า มาเด้อจ้า น้ำลายไหลนะจ๊ะเนาะ มาพี่น้องจ้า แซ่บๆ ไปนำกันนะจ๊ะเนาะ เปื่อย ต้มเปื่อยมากเลยจ้ะทุกคนจ้า นะครับ แซ่บ มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ แซ่บโพดโพ โอ้ กระเพาะหมู โอ้ แซ่บโพดโพจ้ะทุกคนจ๋า ยำไส้ตันเนาะจ้ะเนาะ กับกระเพาะหมูต้มเปื่อยๆ โอ้ อลังการจ้ะ เหลือไว้เฮ็ดหยังเนี่ย สองตอนหนึ่ง มา อันนี้กินบ่หมด โอเคจ้ะทุกคนจ๋า บ่หมดก็แต่กัดใกล้เคียงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เหลือแต่ผักอันเนี้ยเลยนะจ๊ะเนาะ กราบขอบบุญและขอบคุณนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden ยำมาโชว์ให้เนาะจ๊ะเนาะ เหยียบยังได้ให้เนาะจ๊ะเนาะ วังไหนเนาะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋า สวัสดีเนาะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า